วันนี้เราขึ้นมาเที่ยวเล่น บนยอดเขาวัดเขาตะกร้าทองนะครับ หรือวัดสุวรรณปิฎกคีรี วัดสุวรรณคีรีปิฎกนะครับ ก็จะมี พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ แล้วก็มี นี่ครับ ไต่ เสียฮุกโจ้นะครับ นะครับ นี่เป็นวิวบนเขานะครับ นี่เป็น พระพุทธ สิรินิมิตมงคลนะครับ บนเขาสวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับ หุบเขา5 นิ้วนะครับ นี่อยู่ตรงนี้นี่เอง นี่นะครับ 1 2 3 4 5นะครับ สวยงามมากเลยนะครับบนเขา เนี่ยครับโอ้สวยมากเลยครับ นี่ก็จะมี รูปปั้นที่ระลึกของรูปเคารพของ พระศรีอริยเมตไตรแบบจีนนะครับ